ทั้งลูกนี้ก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่ส่วนประกอบด้านในของคอมเพรสเซอร์ลูกนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ผมจะแยกให้ดูทีละชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือ accumulator accumulator ทำหน้าที่ในการดักน้ำยาเหลว ในกรณีที่สารทำความเย็นไม่สามารถเดือดเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สได้หมด จะมีของเหลวบางส่วนไหลกลับไปยัง accumulator accumulator จะเป็นตัวดักน้ำยาเหลวไว้ และจะยอมให้สารทำความเย็นที่มีสถานะแก๊สเท่านั้นที่ผ่านไปยังคอมเพรสเซอร์ได้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับ ส่วนที่ใช้ในการดูดอัดน้ำยา ก็คือส่วนนี้เลยนะครับ คอมเพรสเซอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างแรงดันให้กับระบบ การที่ระบบจะมีแรงดันได้ จะต้องมีคอมเพรสเซอร์ในการดูดอัดน้ำยา และต้องมีอุปกรณ์ลดแรงดัน อย่างเช่น Electronic Expansion Valve หรือบางรุ่นก็ใช้เป็น Cap Tube นะครับ การที่คอมเพรสเซอร์จะทำงานได้ จะหมุนได้ ก็ต้องมีชุดที่ใช้ในการขับโรเตอร์เพื่อใช้ในการหมุนคอมเพรสเซอร์นะครับ นั่นก็คือส่วนที่ 3 ส่วนที่ 3 คือส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ 3 เรียกว่าสเตเตอร์ สเตเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสนามแม่เหล็กให้กับโรเตอร์ โรเตอร์จะอยู่ด้านในนะครับ สเตเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสนามแม่เหล็กให้กับโรเตอร์ ซึ่งใช้ในการขับคอมเพรสเซอร์ให้หมุนดูดอัดสารทำความเย็น เพื่อสร้างแรงดันให้กับระบบนะครับ ส่วนที่ 4 ก็คือหลักคอมนะครับ หลักคอมเป็นจุดที่ใช้ในการเชื่อมต่อสายไฟฟ้า เพื่อจ่ายไฟให้กับขดลวดสเตเตอร์ เพื่อที่จะทำให้โรเตอร์หมุนขับคอมเพรสเซอร์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลนะครับ ส่วนที่ 5 ก็คือตัวถัง ตัวถังก็คือส่วนนี้ ส่วนที่กรีดออกนะครับ ตัวถังใช้ในการห่อหุ้มชุดคอมเพรสเซอร์ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้านในนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ในการเก็บน้ำมันคอมเพรสเซอร์ น้ำมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นแคร้งน้ำมัน